สวัสดีครับมื้อนี้พามา เฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนกินครับมื้อนี้ ลองเบิ่งข้าวปุ้นฮ้อนสูตรเร่งด่วนครับผม ใส่รสดีลงไปในน้ำซุป ตามด้วยกะปิ ตามด้วยน้ำปลาแดกยายตึงครับ แดกนัวๆ สามเลยครับ เอ็งนัวครับ เดี๋ยวผงชูรส ผมใส่ปลาหมึกแข็งไว้นำ สูตรใหม่เพิ่มความเค็มลงไปอีก กดลงไปต้มให้มันร้อนๆครับอาทิตย์นี้ ธรรมดาก็แต่ข้าวปุ้นกับอัน น้ำปลาแดกก็แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวใส่ทุกอย่าง ใส่ถั่ว ผักลงหมดน้ำเลยครับ มีแต่ผักกาดจองครับเพราะว่าผมจะผักกาดจองแล้วก่อน กินข้าวปุ้นฮ้อนยามใดมีผักกาดจอง นี่ไหมฝรั่งครับ อ่อนๆไปครับ ได้หักบ่ขาดแสดงว่ามันแก่ ครับจะเป็นข้าวปุ้นฮ้อนครับบ่ มีปลาหมึกแห้งพร้อมครับ รอบนี้ ใส่ผักที่มีลงไปครับมักผักหยังก็ใส่ลงไป เห็ดเผาะ กะหล่ำครับ บ่ใส่หลายผักครับเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ โอเค เส้นข้าวปุ้นมันเดือดๆโอเคเลยครับ ใช้ได้ ไปซดกัน ครับข้าวปุ้นฮ้อน ใส่น้ำปลาแดกครับ บางทีก็น้ำข้าวปุ้น กับน้ำปลาแดกนัวๆนี่ก็แซ่บแล้วครับ ใส่ผักลงไปน้ำครับ รอข้าวปุ้นละลายก่อน เดี๋ยวไปซดกัน ไปชิมมั้งครับ ปลาแดกนัวนะครับสุดยอด รอมันเดือดแป๊บนึงครับ นี่ครับต้มมันได้ประมาณ ให้ข้าวปุ้นมันละลายนี่นะครับ สุดยอดปลาหมึกก็สิเปื่อยๆ ครับผม ตักเสร็จ ถ้วยแล้วก็ ไปปรุงรสกินกันเลยครับผม มักรสใดก็ปรุงเอาตามใจครับ เสร็จแล้วครับ ปรุงรสครับ ข้าวปุ้นฮ้อนสูตรผมนี่สิบ่ใส่บักนาวครับผม ผมใส่แต่พริกผงกับน้ำตาลกับน้ำปลาแค่นี้ครับ ถ้าบ่นัวผงชูรสใส่อีก สิหอมน้ำปลาแดก หอมกะปิ นัวๆร้อนๆครับ แต่ข้าวปุ้นเราแช่เย็นเส้นมันจะขาดจักหน่อยครับ มันข้าวปุ้นใหม่ใหม่จั่งสิแซ่บคัก ชิมก่อน อื้อหืออีกอย่างครับ เพิ่มความเค็มจักหน่อย น้ำตาลครับ สิได้กลมกล่อมครับ มันบ่หวานปานใดครับ มันสิกลมกล่อมขึ้น อีก แซ่บครับบัดทีนี้ พริกขั่วแบบ ใหม่ ลองเบิ่งครับ แต่มันร้อนครับ มันเก็บความร้อนได้โดนคักข้าวปุ้น แซ่บครับ หวานนำผัก อืมฮ้อนครับ เป่าไหนก็บ่เซาฮ้อน สุดยอด นี่ครับเห็ดเข็มทอง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวง่ายแบบนึงครับ ก๋วยเตี๋ยวผัก โอ้ยฮ้อน แต่มาเป็นเส้นพร้อมครับ มันนุ่ม นุ่มดีครับ อากาศมันร้อนมาเจอของร้อนๆอีก ต้องทำใจครับ เพิ่มความเข้มอีก เสียงดังนิดหน่อยครับเล็กน้อยเกมอยู่หน้าบ้านครับผม เป่าตรงไหนก็บ่เซาร้อนเก็บความร้อนเลยครับ ผักนี่หวาน ถ้ามันเย็นๆนี่โอ้ยสุดยอดครับ จะแตกครับ เส้นมันเละครับ วันมีเสียงเพลงคึกคืนอย่างนะครับว่าจะเป็นงานกีฬาครับมื้ออื่นก็เป็นงานกีฬาป่ะครับ กีฬาประจำตำบลครับผม เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศงานกีฬาอีกแล้ว ปีหนึ่งมีเทียเดียวครับกีฬา ฮ้อนครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ถ่าแต่มันเย็นครับ มันฮ้อนคักอีหลีครับ แล้วก็บ่เซาฮ้อนเลย กินผักถ่าครับ ผักนี่ก็ฮ้อนครับ พอดีมันเป็น มันเป็นถ้วยครับ มันอาจจะถ้วยน้อยมันก็เลย อันเก็บความร้อนได้โดน อันเป็นจานจั่งซี้ ก็เลยบ่ทันใจเลยครับ ไปสดคำใหญ่บ่ได้เด้อมันลวกลิ้น ฮ้อน อืมแซ่บแซ่บมากครับ มันจะบอก หายห้องเดี๋ยวไอไปแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวสิซดอีกสองสามคำครับ มันต้องถามมันเย็นครับ จั่งสิกินสะใจได้แบบซดเอาจวดๆเลย ผักนี่หวานหวาน เข้ากันครับ เราจะลองแบบข้าวปุ้นเป็นเส้นใหม่ๆครับจะมาเฮ็ดสู่กินบ่ต้องต้มต้มมันสิเปื่อยจั่งซี้ครับเราต้องต้มน้ำร้อนแล้วก็ราดลงเลยครับแล้วก็คนคนกินเลย ข้าวปุ้นมันสิยังเป็นเส้นแซ่บ จั่งซี้ก็แซ่บกันแต่ว่ามันร้อน มันหมุนใส่กันแล้วมันเป่าบ่ได้ครับ แต่บ่ได้ว่าแซ่บมาก มันสิหอมพริกขั่วแซ่บดีครับผม
ลงมาเร็วลงมาเร็ว อ๋อมันกินน่าจะตีข่อยโค้งดาวเลย
แซ่บมากครับผม สุดยอด แล้วผมฮ้อน ปลาหมึกเบิดแล้ว ที่เด็ด
โอ้ย
ขายตัวเฮ็ด เฮ็ดเข็มทองครับเลยไปขายบัตรเด็กน้อยแล้ว ยังบ่เซาฮ้อนอยู่ โพดแล้ว สดคำใหญ่ไว้ เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม แซ่บมากครับ